สวัสดีครับ ดี ไอ วาย อะไหล่นักสร้างนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์ไซค์เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี คันเดิมนะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเราจะเอาไว้รีวิวในส่วนของเพลาท้ายที่เป็นเพลาที่ใช้กับงานในสวนนะครับ ซึ่งล้อหลังเนี่ยจะเป็นล้อที่ใหญ่นะครับ เป็นล้อดอกบั้ง แต่ครั้งนี้นะครับมาแปลกนะครับ ก็คือจะเป็นล้อมอเตอร์ไซค์มีบังโคลนมาให้ด้วยนะครับ ดุมล้อก็จะเป็นดุมมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนเพลาท้ายเนี่ย จะไม่เหมือนทุกๆครั้งนะครับที่ผ่านมาตัวเพลาท้ายเนี่ยจะเรียกว่าเพลาอิสระนะครับ เพลาอิสระเนี่ยก็คือการใช้งานเวลาที่เราขับไปในทางปกติล้อมันจะหมุนพร้อมกันสองข้างนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเลี้ยวโค้งนะครับล้อมุมในจะหมุนน้อยกว่าล้อมุมนอกนะครับ ก็คือเป็นข้อดีของเพลาท้ายอิสระนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเอาไปใช้เกี่ยวกับพวกงานในสวนเนี่ยบางทีที่ล้อข้างใดข้างหนึ่งมันลอยล้อข้างนั้นเนี่ยก็คือจะหมุนฟรีนะครับมันทำให้เราจะต้องลงไปเข็นนะครับอันนั้นก็คือ ผมถึงได้ไม่อยากเอาไปใช้งานในสวนนะครับแต่ข้อดีของมันคือเลี้ยวง่ายครับ เราก็เลยเอามาทำหรือว่าเอามาดัดแปลงเนี่ยใช้กับพวกทางเรียบนะครับข้อดีของการใช้ทางเรียบเนี่ย มันก็คือเลี้ยวง่ายนะครับ ส่วนของเพลาท้ายนะครับก็จะมีส่วนของปั๊มเบรกนะครับแล้วก็สเตอร์มีโซ่มีอะไรเนี่ยคล้ายๆกับของเดิมที่มันเป็น อ่าเพลาที่ใช้ในสวนนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับที่มันมีอะไรบางอย่างที่มันแปลกไปก็คือมันจะมีเฟืองอยู่ตรงกลางนะครับ มันจะมีเฟืองตรงกลางนะครับแล้วก็ สามารถใส่กับล้อมอเตอร์ไซค์ได้นะครับตัวนี้ มันก็จะทำให้ในส่วนของค่าเสื่อมหรือค่าซ่อมบำรุงจะราคาถูกนะครับเพราะว่ายางเส้นหนึ่งเนี่ยยางนอกเส้นหนึ่งแค่ประมาณร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยกว่าบาทส่วนยางในเนี่ยก็ประมาณเส้นละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่ก็จะเหมาะกับพวกที่ใช้งานในทางเรียบนะครับแต่คำว่ารถมอเตอร์ไซค์สามล้อนะครับไม่ได้หมายถึงไม่ล้มนะครับรถมอเตอร์ไซค์สามล้อเนี่ยเขาผลิตขึ้นมาหรือว่า ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อช่วยให้กับกลุ่มคนที่ไม่สามารถขี่สองล้อได้ หรือขี่สองล้อได้ไม่ถนัดนะครับเวลาที่เราเอาไปใช้งานนะครับ เราจะต้องรู้สมรรถนะตัวรถนะครับ เพราะบางทีเวลาที่เราขับมาแรงๆและเราเลี้ยวโค้งอย่างไวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลาอิสระหรือว่าจะเป็นเพลาอะไรก็แล้วแต่นะครับมีโอกาสนะครับที่ทำให้เราคว่ำได้นะครับ แม้แต่รถกระบะที่มีล้อสี่ล้อเวลาที่เราเข้าโค้งแรงๆนะครับยังมีโอกาสที่คว่ำได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถสามล้อก่อนนะครับ ก็คือข้อดีเนี่ยมีเอาไว้ให้กับกลุ่มคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์สองล้อไม่ถนัดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับยังไม่ได้ออกขายนะครับ แต่มีแผนออกขายในประมาณอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านะครับ เนื่องจากตอนนี้หน้าร้านเนี่ยค่อนข้างงานเต็มพิกัดนะครับ ส่วนท่านใดนะครับสนใจหรือว่าอยากเอาไปใช้งาน ในหมู่บ้าน หรือว่าอยากเอาไปให้พ่อให้แม่ เวลาขี่ไปไร่ไปนา หรือว่าขี่ไปในพื้นที่ใกล้ๆเนี่ย ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาเบื้องต้นนะครับ หมื่นกว่าบาทแน่นอนครับ แต่ราคาเนี่ยจะจบสรุปอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่แรงราคานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก็จะมีปั๊มเบรกสายเบรกนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มเบรกบนที่เป็นข้างซ้ายนะครับ ส่วนราคาที่แน่นอนนะครับ อาจจะต้องรอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างทำนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของค่าเหล็กนะครับ ค่าวัตถุดิบราคาค่อนข้างขึ้นสูงมากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสรุปราคาอีกครั้งหนึ่งจะมาแจ้งนะครับ ส่วนเรื่องของการขับขี่เนี่ยเดี๋ยว ให้ทีมงานนะครับ ได้ขับขี่แล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับผม